เพื่อขุดพบพระบรมธาตุส่วนนี้พระชินวรวงศ์ก็เสนอให้ไวสรอยอินเดียบอกว่าควรจะทูลเกล้าให้พระเจ้ากรุงสยาม เพราะเป็นพระเจ้าแผ่นดินประเทศเอกราชประเทศเดียวที่นับถือพุทธศาสนาในเวลานั้น ทางอินเดียก็ให้ทูตมีหนังสือมากราบบังคมทูล รัชกาลที่5ได้ส่งพญาสุขุม ซึ่งต่อมาเป็นเจ้าพญายมราชมหาปั้น เดินทางเป็นผู้แต่แทนต่างพระองค์ไปอัญเชิญพระบรมธาตุส่วนนี้มาประเทศไทย ระหว่างที่มาในเรือน่ะพญาสุขุม ไม่ใครเชื่อเอ๊ะพระธาตุแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้แฮะที่เราเชิญมามันใส่ในพระเจดีย์กาไหลทองอ่ะกำลังนึกสงสัยอย่างนี้เชียวนะอยู่ในห้องเคบินในเรือเนี่ย ทันใดนั้นพระธาตุองค์นี้สำแดงอภินิหารเป็นฉัพพรรณรังสีแผ่สว่างทั่วห้องเลย พญาสุขุมนั่งอยู่บนเตียงเวลากลางวันตกตะลึงงันไปหมด เวลานั้นน่ะทนายหน้าหอของพญาสุขุมเป็นขุน กำลังจะเข้ามาด้วยธุรกิจกับพญาสุขุมเปิดประตูห้องเคบินโผล่เข้ามาเลยยืนอ้าปากค้างมองพระบรมธาตุแสดงปาฏิหาริย์อ้าปากค้างทั้งสองคนเลย เชื่อ 100% แล้วพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าแน่แล้วส่วนนี้ เอามาถึงเมืองไทยตั้งไว้วัดพระแก้วให้ประชาชนบูชา3 วัน แล้วก็เวลานั้นชาวพุทธนานาชาติรู้ข่าวส่งผู้แทนมาขอส่วนแบ่งจากรัชกาลที่5คณะสงฆ์พม่าคณะสงฆ์ลังกาคณะสงฆ์ญี่ปุ่น เดินทางมากันเป็นการใหญ่ทีเดียว รัชกาลที่5ก็แบ่งให้ กระทั่งเหลือแล้วถึงไปบรรจุไว้บนยอดภูเขาทอง สุวรรณบรรพตเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นโดยหลักฐานโบราณคดีเราก็มีกระดูกพุทธเจ้าเป็นพยานพระธาตุที่นักโบราณคดียอมรับทุกประการโดยหลักฐานทางซากประวัติศาสตร์มีเมืองกบิลพัสเอกราชคฤห์เชตวนารามโคสิตาราม ปุพพารามที่รัฐบาลอินเดียขุด ค้นพบซากเป็นมากมายรวมกระทั่งกติคันธกุฎีที่อยู่พุทธเจ้ายังพบเลยที่อินเดียทุกวันนี้ เป็นหลักฐานอยู่นี่โบราณคดีทางหลักประวัติศาสตร์นี่หลักศิลาจารึกพระเจ้าอโศกจารึกกษัตริย์อินเดียสมัยโบราณต่างๆที่กล่าวถึงพุทธเจ้าน่ะมีพร้อม จารึกของพวกศาสนาอื่นในศาสนาพราหมณ์ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมายกย่องพุทธเจ้า ในคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ก็กล่าวถึงพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ยังไงต่อสู้กับลัทธิพราหมณ์มายังไงพวกพราหมณ์ได้ต่อสู้พุทธเจ้ามายังไงไปมีข้อความระบุในศาสนาซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพราหมณ์ระบุไว้ นอกจากศาสนาพราหมณ์แล้วศาสนาเชนยังระบุพุทธเจ้าอีกเพราะเป็นศาสนาที่เกิดร่วมยุคพุทธสมัยได้กล่าวถึงพระสมณะโคดมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคำสอนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่มีไว้ในศาสนาอื่นๆนานับประการหลักฐานมิหนำซ้ำในจุดหมายเหตุของพวกกรีกที่เดินทางมาตีอินเดียสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้บันทึกถึงภาวะการของพุทธศาสนาในอินเดียนี่พวกกรีกมันจะต้องมานับถือพุทธเขาเป็นฝรั่งมังค่าเขายังพูดถึงพุทธศาสนานี่เพราะฉะนั้นประมวลหลักฐานต่างๆทั้งโบราณคดีประวัติศาสตร์หลักธรรมะ แสดงให้เห็นชัดว่าพระพุทธเจ้ามีจริงมีชีวิตอยู่ในโลกจริง